แม่มดน้อย 29 พฤษภาคม 2568 ข่าวแรกนะคะ TPL เปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหญ่ TPL เปลี่ยนผู้ถือหุ้นใหญ่ หลังวรพจน์ อำนวยพล เข้าซื้อบิ๊กล็อต 21.32% Penn Equities ซื้อ 5.73% ข่าวต่อไป MMM จ่อเดินหน้ารุกระดมทุนขายหุ้น PO ภายในปีนี้ MMM หนึ่งในผู้นำด้านตัวแทนการขายอสังหาริมทรัพย์ ภายใต้การให้บริการที่ปรึกษาด้านการขายและการตลาดแก่เอ็นเทอร์เพรเนอร์พัฒนาอสังหา และซื้อขายอสังหา จ่อเดินหน้ารุกระดมทุนขายหุ้น PO จำนวน 64.20 ล้านหุ้น ภายในปีนี้ติดปี Q1/68 ฟอร์มเจ๋ง โกยรายได้ 155.02 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 139.48% year on year ข่าวต่อไป KTC ผนึก ออโรราผู้ค้าทองคำ ใช้คะแนน KTC Forever แลกรับสิทธิผ่อน 0% KTC ผนึกออโรราผู้ค้าทองคำและเครื่องประดับชั้นนำปลุกกระแสการออมลงทุนทองคำในกลุ่มคนรุ่นใหม่ เปิดให้ใช้คะแนน KTC Forever แลกรับสิทธิผ่อน 0% และรับส่วนลดค่ากำเหน็จเมื่อซื้อทองรูปพรรณที่ร้านทองออโรราที่ร่วมรายการระหว่างวันที่ 10 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com